วิธีทำคลิปแบบไม่ต้องเอาหน้าออกกล้อง คุณก็สามารถมีคลิปไปลง TikTok แล้วแถมได้ยอดวิวดีด้วยค่ะ ถ้าใครอยากรู้วิธีทำตามดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ
กดบวกเพื่อทำคลิป เลื่อนมาค่ะเป็นวิดีโอ แล้วเรากดอัปโหลด ไปเลือกวิดีโอที่เตรียมเอาไว้ เมื่อได้วิดีโอขึ้นมา ให้เรากดข้อความ คลิปนี้เราจะเป็นคลิปแรงบันดาลใจค่ะ เราก็จะมาพิมพ์คำเลยค่ะ คำที่ใช้ก็คือทะเลยังมีคลื่น ชีวิตบางครั้งไม่ราบรื่นก็เป็นธรรมดา ตกแต่งสีข้อความครูนกโกะทำเป็นแถบจะได้อ่านง่าย แล้วเลื่อนไปตำแหน่งที่ต้องการ จากนั้นมากดสติกเกอร์ กดรูปภูเขา เลือกรูปของเราค่ะ กดอัปโหลดแบบเอาพื้นหลังออก รอสักครู่ ได้แล้วกดตกลง รูปจะมาอยู่ในคลิปนี้ แล้วเราก็เลื่อนไปให้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการ แล้วกดเพิ่มเพลงค่ะเรา